เด็กจากอุดรธานี ตัดสินใจศึกษาต่อในเมืองหลวง กับโรงเรียนพาณิชยการกรุงเทพ จนเป็นบันไดก้าวแรกในการติดทีมชาติไทย ในระดับเยาวชน ตามด้วยติดทีมชาติชุดใหญ่ ผลงานเด่นคือการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกม สี่สมัยซ้อน และอันดับสี่เอเชียนเกม สองสมัยติดต่อกัน โดยตลอดการรับใช้ ทัพช้างศึก ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นัด กระหน่ำไปทั้งหมด เจ็ดสิบ ประตู ทุกครั้งที่เขาทำประตูได้ จะแสดงท่าทางดีใจด้วยการตีลังกา เนื่องจากวัยเด็กเขาเคยเป็นนักกีฬายิมนาสติกมาก่อน เขา ติดตามฟุตบอลอังกฤษมาโดยตลอด เพราะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูล ใครจะเชื่อว่าโชคชะตาจะขีดเขียนให้เขากลายเป็นคนไทยคนแรก ที่ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกแดนผู้ดีกับมิดเดิลสโบโร ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ วันนี้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมชาติไทย ในยุคที่เล่นฟุตบอลได้อย่างสวยงาม และเรียกสิ่งที่ห่างหายไปนานอย่าง ศรัทธากลับมาอีกครั้ง คนนั้นก็คือเกียรติศักดิ์ เสนาเมือง ในปี สองพันสอง ผู้บริหารของทีมฮองอัญญาลาย ที่กำลังโลดแล่นอยู่ในลีกรองของเวียดนาม เขาตัดสินใจออกเดินทางมายังดินแดนสยาม จุดประสงค์คือการพบกองหน้าทีมชาติไทยรายหนึ่ง เพื่อโน้มน้าวให้ย้ายมาร่วมทีม เนื่องจากพวกเขากำลังอยู่ในช่วงสร้างความยิ่งใหญ่ หลังจากก่อตั้งสโมสรได้เพียงปีเดียว เขาคนนั้นตอบตกลงย้ายไปร่วมทีมแบบระยะสั้น ท่ามกลางแฟนบอลที่มารอต้อนรับนับหมื่นคนที่สนามบิน ก่อนตอบแทนด้วยการยิงประตูถล่มทลาย พาทีมจบอันดับสาม คว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็ต่อสัญญาระยะยาวออกไป โดยฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของวีลีกได้สำเร็จ และเป็นแชมป์เวียดนามซุปเปอร์คัพอีกสองสมัยติด ซึ่งนั่นเป็นเกียรติยศ ทั้งหมดของทีมจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันฮองอัญญาลายไม่มีนักเตะคนไหนได้สวมเสื้อหมายเลขสิบสามอีกเลย เพราะมันถูกเว้นไว้ให้กับกองหน้ารายนี้ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับตำนานที่ยังหายใจของวงการฟุตบอลเวียดนาม นั่นก็คือซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง วันนี้เม้งโชว์ฟุตบอล จะขอนำประวัติ โค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองในแบบฉบับของเม้งโชว์เรามาทำความรู้จักกันเลยนะครับ ซิโก้เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เขาเกิดที่จังหวัดอุดร ที่อำเภอกุมภวาปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม เขาเป็นลูกชายคนสุดท้องของคุณพ่อสุริยา และคุณแม่ลิสมเสนาเมือง เขามีพี่น้องสามคน เดิมชื่อเล่นเขาชื่อว่าโก้ แต่พวกพลพรรคและเพื่อนๆขนานนามเขาว่าซิโก้ ตามชื่อนักฟุตบอลทีมชาติบราซิลรายหนึ่ง เขาเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนบ้านหนองแดงจนถึงป สาม ก็ย้ายมาเรียนที่ป สี่ ที่โรงเรียนน้ำพองจังหวัดขอนแก่น และเรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนน้ำพองจนจบม หก จากนั้นได้ย้ายเข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพเพื่ออยากจะเล่นฟุตบอลในจังหวัดกรุงเทพ ที่โรงเรียนพาณิชยการกรุงเทพจนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เขาเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆ รวมทั้งกีฬาอื่นๆอีกหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล กรีฑา สำหรับเส้นทางสายกีฬา กว่าจะมาเป็นนักฟุตบอลทีมชาตินั้น ซิโก้เคยเปิดฉากด้วยการเป็นตัวแทนบ้านหนองแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยการไปแข่งกีฬากลุ่มประเภทฟุตบอลและได้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากนั้นเขาก็เริ่มก้าวขึ้นเป็นตัวแทนโรงเรียน กระเถิบขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เขาได้เป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งขันคัดตัวเขตสี่ ในกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดตรัง ในช่วงที่โรงเรียนพาณิชยการกรุงเทพเขาก็เล่นฟุตบอลมาโดยตลอด สมัครเข้าร่วมคัดเลือกนักฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปี จากผู้เข้าสมัครทั้งหมด หนึ่งร้อย กว่าคน ปรากฏว่าเขาโชว์ฝีเท้าได้ประทับใจสตาฟโค้ชที่มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมของซิโก้ โดยมีคุณสมชาติยิ้มสิริคุมทีมในตอนนั้น เห็นแววไปไกลของซิโก้ จึงเรียกซิโก้ไปติดหนึ่งในสิบแปดคนของนักเตะเยาวชนที่มีตาธงไตรรงค์อยู่บนหน้าอกเสื้อ ยังจำกันได้ไหม ซิโก้เคยตะลุยค้าแข้งลีกเมืองผู้ดี ก่อนการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศฟิลิปปินส์ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง ได้ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับสโมสรปาริส ในศึก เอ็มลีกของมาเลเซีย และยังได้รับหนังสือเชิญให้ไปทดสอบฝีเท้าที่สโมสรมิดเดิลสโบรในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ซึ่งในสมัยนั้นเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก เนื่องจากคนไทยต่างพร้อมใจกันส่งแรงใจไปช่วยยอดศูนย์หน้ารายนี้กันอย่างล้นหลาม เพื่อหวังจะได้เห็นคนไทยคนแรกไปปักธงค้าแข้งในลีกเมืองผู้ดี แต่อย่างไรก็ดี เนื่องจากปัญหาเรื่องใบอนุญาตในการทำงานหรือ Work Permit มันทำให้ซิโก้ต้องเดินทางกลับมายังประเทศไทยด้วยความผิดหวัง อย่างไรก็ดีในเวลาต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คนไทยทั้งชาติก็ได้เฮดังๆอีกครั้ง เมื่อสโมสรฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ในศึกดิวิชั่นหนึ่งของเกาะอังกฤษ ซึ่งมีสตีฟบูธอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นผู้จัดการทีมในสมัยนั้น เกิดประทับใจฟอร์มการเล่น เมื่อคราวลงซ้อมกับทีม จนได้ไปค้าแข้งในลีกเมืองผู้ดีจริงๆ แต่เนื่องด้วยปัญหาสภาพอากาศและการปรับตัวไม่ได้ มันทำให้เขาได้ลงเล่นแค่ทีมสำรองเพียงอย่างเดียว และไม่ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลยตลอดระยะเวลาหนึ่งฤดูกาล ด้วยเหตุนี้จึงกลับมายังเมืองไทยมาค้าแข่งกับทีมราชประชาในที่สุด หลังจากนั้นเขาเริ่มงานการเป็นกุนซือ ทั้งล้มลุกคลุกคลานจนมีทุกวันนี้ หลังจากเกียรติศักดิ์ เสนาเมืองประกาศอำลาทีมชาติ ก็ได้เริ่มต้นการทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนครั้งแรกในปี สองพันหก ในฐานะผู้เล่นผู้จัดการทีมของห้องอัญญาลายในศึกวีลีกประเทศเวียดนาม โดยไม่มีแชมป์ใดๆติดมือ จากนั้นก็ได้กลับมาเมืองไทยและแขวนสตั๊ดไปอย่างถาวร ในปี สองพันเจ็ด จากนั้นได้ทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชให้กับทีมจุฬาสินธนา ซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันแปด และเขานำทีมจบฤดูกาลด้วยอันดับ แปด ในเดือนธันวาคมในปี สองพันแปด ซิโก้ได้ย้ายไปคุมทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันเก้า ซึ่งแม้จะพาทีมเข้ารอบ แปด ทีมในศึก เอ เอฟ ซี คัพ และได้แชมป์ถ้วยกอก่อนเปิดซีซั่น แต่ก็ไม่สามารถพาสโมสรคว้าแชมป์ได้สำเร็จ โดยจบผลงานในตำแหน่งรองแชมป์ ซิโก้ประกาศลาออกจากหน้าที่เฮดโค้ชของทีมชลบุรี เอฟ ซี และได้โอกาสไปเป็นผู้ช่วยทีมชาติไทย ในชุดซีเกมครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่ประเทศลาวในปี สองพันสิบเอ็ด สมัยที่สตีฟดาร์บี้เป็นกุนซือชาวอังกฤษที่เป็นเฮดโค้ชซึ่งผลงานในปีนั้นทัพนักเตะช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ตกรอบแรกในศึกซีเกมเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบหก ปี จากนั้นประกาศลาออกจากสตาฟโค้ชทีมชาติไทย และกลับไปรับงานคุมทีมฮองอัญญาลายอีกครั้งในปี สองพันสิบ โดยพาทีมจบอันดับ เจ็ด ในลีก และได้รองแชมป์บอลถ้วยในลีกเวียดนามเนชั่นคัพและได้แชมป์นาวิงแบงค์คัพแต่ก็เป็นรายการพิเศษก่อนลีกเปิดซีซั่น หลังหมดสัญญาที่เวียดนามซิโก้เดินทางมายังเมืองไทย และได้คุมทีม บี บี ซี ยู ในลีกดิวิชั่นหนึ่งในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ก่อนพาทีมคว้าสิทธิ์ขึ้นมาเล่นในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหลังจบอันดับ สาม แต่ในฤดูกาลถัดมา บี บี ซี ยู ทำผลงานไม่ดีนักในลีกสูงสุด โดยชนะ หนึ่ง นัดจาก สิบ นัดทำให้ซิโก้แสดงความรับผิดชอบ โดยการลาออกจากสโมสร บี บี ซี ยู ในเดือนมิถุนายนในปี สองพันสิบสอง ยอดกองหน้ารายนี้ ผู้ตั้งต้นชีวิตใหม่ เขาได้รับงานคุมทีมบางกอก เอฟ ซี ในศึกลีกวัน ซึ่งช่วงในขณะนั้นอยู่ในโซนท้ายตาราง และสามารถพาทีมรอดตกชั้นได้สำเร็จ โดยจบอันดับ สิบ ของตาราง ส่วนในปี สองพันสิบสาม ซิโก้ได้รับแต่งตั้งทำหน้าที่เฮดโค้ชของทีมชาติไทย ชุดซีเกมที่ประเทศเมียนมา และได้ก้าวมาเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่ จนพาทีมชาติไทยได้แชมป์ซูซูกิคัพ สองพันสิบสี่ ได้เป็นผลสำเร็จ ทุกการจากลาคือการเริ่มต้นใหม่ จงยินดีกับอดีต จงอยู่กับปัจจุบัน และตื่นเต้นกับอนาคต เลิกด่ากันแล้วเดินหน้าต่อเถิด แฟนฟุตบอลชาวไทย เม้งโชว์ฟุตบอล ขอเป็นกำลังใจให้กับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง ชอบกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ติดตามวงการข่าวสารฟุตบอลได้ที่นี่เม้งโชว์ฟุตบอล แล้วมาพบกันนะครับ สวัสดีครับ